สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่พ่อพ่อทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องพังบุญหลายนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็อาบน้ำให้คุณยายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอเอาไปผูกอย่างเดียวค่ะ ตอนนี้ก็แดดส่องคุณยายนะคะ แดดร้อนมาก ก็จะเอาคุณยายไปผูกไว้แล้วก็จะไปเกี่ยวหญ้าต่ออีกนะคะ กลัวฝนจะตกพรุ่งนี้นะคะ ก็เลยจะไปเอาวันนี้ให้เสร็จทุกอย่างเลย ค่ะ แม่ๆท่านใดเข้ามาแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องพังบุญหลายด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณยายพังบุญหลายนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เป็นห่วงและเอ็นดูคุณยายบุญหลายนะคะ ก็ฝากอีกช่องนะคะ ช่องพังบุญหลายนะคะ เป็นช่องเล็กๆอีกช่องหนึ่งนะคะ ก็ฝากแม่ๆทุกท่านนะคะ แม่ๆท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กับช่องพังบุญหลายก็ขอความเมตตา จากแม่ๆนะคะ กดติดตามให้กับช่องพังบุญหลายด้วยนะคะ ตอนนี้ไม่มีหญ้าคุณยายก็จะยืนโยกไปโยกมานะคะ ช่วงบ่ายมาตอนเย็นคุณยายก็จะโดนแดดเต็มๆนะคะ ไม่เหมือนตอนช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้านี่จะโดนร่มค่ะ แต่พอช่วงบ่ายมา โดนแดดค่ะ เอาผ้าสแลนมามุงให้ก็ดึงออกนะคะ คุณยายบุญหลาย ก็เลยไม่ทำร่มให้นะคะ เขาชอบดึงเวลาควานไม่อยู่ ช่วงนี้แม่ควานก็จะไปเกี่ยวหญ้าในช่วงตอนเย็นนะคะ เพราะว่าหญ้ามันจะไม่เปียกน้ำหมอกน้ำค้างนะคะ ถ้าไปในช่วงเช้านี่มันจะเปียกน้ำหมอกน้ำค้าง เวลาเกี่ยวมันก็จะแบกหนักนะคะ ก็ต้องรอช่วงเย็นนะคะ ถอยยายถอย ขนาดช่วง4 โมงกว่าๆแล้วก็ยังแดดร้อนอยู่นะคะ ตอนแรกก็เหมือนฝนจะตกนะคะทำท่าเหมือนฝนจะตกมืดมานะคะ ฟ้าร้องมา แล้วก็หายไปเฉยๆนะคะ ก็ไม่ตก ก็กลัวจะตกพรุ่งนี้ แม่ควานก็เลยจะต้องไปตุนหญ้าไว้นะคะ เพราะว่าเวลาฝนตกเกี่ยวหญ้าแล้ว เวลาหอบหญ้ามันจะหนัก เพราะว่าหญ้ามันเปียกน้ำนะคะ มันจะหนัก ในช่วงที่ จะไปเกี่ยวหญ้าแม่ควานก็จะโยนหญ้าตุนไว้ให้คุณยายบุญหลายเยอะๆเลยนะคะ เป็นยังไงยายยืนไม่นิ่งเลย อยากจะไปแล้วเหรอ เดี๋ยวค่อยไปนะ รอพี่ป้างก่อน รอน้องป้างก่อน ค่ะ ในช่วงที่รอลูกชายเลิกงาน แม่ควานก็จะทำความสะอาดไว้ให้เขาเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เอาคุณยายกินน้ำอาบน้ำให้เรียบร้อย เวลาเขามาก็จะได้เอาไปผูกมัดเลยนะคะ ในช่วงที่รอก็หุงข้าวไว้เรียบร้อย ทำกับข้าวไว้เรียบร้อย กับข้าวเย็นนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ วันนี้ทำปลาร้าสับนะคะ ทำปลาร้าสับแถวบ้านๆ อาหารบ้านๆนะคะ วันนี้ เพราะว่าลูกชายชอบกิน แต่ต้องมีถั่วฝักยาวด้วยนะคะ มีถั่วฝักยาวไว้ให้เขาด้วย เขาจะชอบจิ้มกับปลาร้านะคะ เพราะว่าไปเกี่ยวหญ้า กลับมาก็ค่ำมืดนะคะ ก็เลยต้องทำกับข้าวไว้ตั้งแต่ หัววันเลยนะคะทำไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ กลับมาเหนื่อยๆก็จะได้อาบน้ำกินข้าวเลยนะคะ ค่ะในช่วงที่ รอแม่ควานก็จะเอาหญ้าไปไว้รอลูกชายนะคะไว้ให้คุณยายบุญหลายนะคะ กลับมาก็จะได้ รีบไปเกี่ยวหญ้าเลยนะคะ วันนี้ก็ มีเพื่อนโทรมาบอกว่าเขาจะถมที่ให้ไปเอาต้นกล้วยนะคะ แม่ควานก็เลยต้องรีบไปเอานะคะ ยายจกหาหยัง เดี๋ยวแม่ควานจะพาไปดู จุดที่แม่ควานไปเอาต้นกล้วยนะคะ แม่ควานก็จะไปตัดต้นกล้วยมาไว้เต็มรถเลยนะคะ ประมาณสัก2 วันแม่ควานถึงจะไปเอาอีก เดี๋ยวเขาจะถมที่ก่อน เดี๋ยวไปดูต้นกล้วยของเราเลยนะคะ นี่ค่ะแม่ควานก็ ไปเอาต้นกล้วยมาให้คุณยายบุญหลายนะคะ เจ้าของที่เขารีบค่ะ ก็เลยต้องได้ไปตัดตากแดดนะคะ ได้มาให้คุณยายบุญหลายรุดนึง นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่ควานก็ วันหลังจะไปเอาอีกนะคะ ถ้าเขาไม่ถมที่ก่อนนะคะ ก็ไปแบกคนเดียวตัดคนเดียวค่ะ ถ้าคุณยายได้กินต้นกล้วยบ่อยๆนี่อ้วนเร็วมากเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะก็ได้มาเต็มรถเลยนะคะ กว่าจะเสร็จก็ปาไปชั่วโมงนะคะ ชั่วโมงกว่าๆผูกคุณยายบุญหลายทิ้งเอาไว้ที่บ้านแล้วก็ รีบไปตัดค่ะ เพราะว่าเจ้าของที่เขารีบนะคะ ก็เลยต้องรีบไปเอาตอนแรกก็บอกว่าจะไปเอาตอนเย็น พอดีเขาบอกว่าเขารีบ ก็เลยต้องรีบไปตัดนะคะ จะได้เอามาให้คุณยายบุญหลายกินค่ะ นี่ค่ะ แม่ควานก็เอามาลงให้คุณยายบุญหลายตรงที่มัดตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็นี่ก็เตรียมไว้ให้คุณยายเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ลงตรงนู้นอีกกองหนึ่ง นี่ก็ตุนเอาไว้ช่วงที่แม่ควานจะไปตัดหญ้านะคะ นี่ค่ะ ยายขายกาแฟบอกให้ไปเอา แม่ก็เลยผูกสร้างไปก็เลยไปตัด เขาจะถมทีเหรอเด้ นี่ค่ะ ก็เอาคุณยายมาผูกแล้ว ข้างหน้าก็มียายบ่ต้องเอาทั้งคาง กินลงไปบ่นี่ หวานปาก นี่ค่ะ เตรียมไว้ให้คุณยายเรียบร้อย กองนี้ก็เอาไว้ให้ตอนกลางคืนนะคะ อีกกองหนึ่งก็อยู่ตรงนู้น กองไว้ให้สองกองนะคะ ค่ะ แม่ๆท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องพังบุญหลายด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่ควานก็ขอลาไปก่อนนะคะ แม่ควานจะไปตัดหญ้าต่อค่ะ สำหรับคลิปนี้แล้วก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ